เคยเป็นอีกข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการบันเทิงจอยทีเคเคยเข้าเรือนจำ 8 ปี 10 เดือนในข้อหาจำหน่ายยาเสพติด ซึ่งวันนี้เธอได้รับอิสรภาพแล้วล่าสุดเธอโพสต์อินสตาแกรม JOYCTK โพสต์ข้อความอีกครั้งกับเรื่องราวมรสุมที่ผ่านมาบอกว่า คนที่เป็นอิสระมากๆ ไม่เคยอยู่ในกรอบในกฎอะไรจะเป็นคนที่ปรับตัวยากที่สุด สิ่งที่มันเกิดมันคือผลของการกระทำที่แม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเรื่องที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอกับคนทุกแบบ เพราะกับดักแห่งวัยยุคสมัยมันมีตลอดเวลาคนมีความโลภความรักความอยากความสนุกถึงเวลาจะโทษใครก็โทษใครไม่ลงกว่าที่ใครสักคนจะคิดได้ล้วนต้องใช้เวลาของตัวเอง การใช้ชีวิตแบบไม่มีจุดหมายปลายทางในสถานการณ์นั้นสักวันจะตกผลึกได้เองระหว่างทางหาหนังสืออ่านสักเล่ม และจะค้นพบว่ามิตรแท้คือใจเรากับหนังสือดีๆสักเล่ม นอกจากนี้ระบุแคปชั่นบอกว่า ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ทำให้การครั้งนั้นมันผ่านมาได้น่ายิ้ม วันนี้มีเรื่องเข้ามาในหัวเลยอยากเขียนขึ้นมาเฉยๆ ตอนนั้นอ่านเกณฑ์เจ้าหนูสู้วิชีสนุกมากร้องไห้รหัสลับดาวินชีตื่นเต้นระทึกใจสุด พระคัมภีร์ไบเบิลก็สนุก ทำให้มีแนวทางบางมุมในการดำเนินชีวิตและอื่นๆ อีกหลายเล่มหนังสือทุกเล่มคือสนุกมีทั้งหัวเราะและร้องไห้ด้วยกัน จริงๆ เรื่องพวกนี้มันผ่านมานานและต้องการ move on แล้วจนกระทั่ง มีบางอย่างมาแต่ให้ต้องระบายใจออกมาถ้าข้อความนี้ไปรบกวนใครต้องขออภัยและ unfollow กันได้เลยนะใครไม่ get ข้ามได้เลยขอระบายแป๊บเดียววเดี๋ยวหาย J36624 จอยเขียนเอง 11 ปีแห่งอิสรภาพใครก็อย่าชวนทำอะไรให้กลับไปที่เดิม